วัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมา random มาดูพลังงาน ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ ขอดูลัคนาราศีคุณหรือเขานะคะ แล้วก็วันเกิดต่างๆ ตัวเลขนะคะ หรือเป็นอักษรย่อเกี่ยวกับชื่อ นามสกุลของคุณก็ได้ มีพลังงานของชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ แล้วก็ มีน พิจิก เมษสิงห์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันอังคาร วันจันทร์ วันจันทร์มาเยอะนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันศุกร์ วันพุธนะคะ แล้วก็ตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ตอนนี้ วันนี้นะคะ หรือณปัจจุบันนี้เลยนะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างคะ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เอาใบนี้เลยแล้วกัน ข้อความจากเขาถึงคุณ มีการวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณ เหมือนเขาจะทำอะไรเร็วๆนี้นะคะ คิดวางแผนแล้ว เขายังไม่ ถอดใจ ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ในความรักครั้งนี้เหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขาจะไปต่อ เขาจะเดินหน้าต่อ เขาจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ข้อความจากเขา ความสดใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูดีขึ้น ดีกว่าเดิมนะคะ สดใสขึ้นกว่าเดิม ข้อความจากเขาถึงคุณ โอเค อันนี้น่าจะเป็น พลังงานในจิตใจของเขานะ เพราะว่านกขยายออกมาเป็น ไพ่ใบนี้นะคะ คล้ายๆกับ พลังงานของไพ่ The Moon นะคะ นะ ประมาณนั้น ก็คือในจิตใจของเขาอ่ะมีความแบบวุ่นวายนะคะ วุ่นวายใจ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขากังวลใจ เขารู้สึกไม่สบายใจ เหมือนเขาอยากที่จะปกป้องหรือรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้เนาะ เขาอาจจะกำลังส่องกำลังดูคุณอยู่ก็ได้นะ พลังงานไพ่ใบนี้ โอเค มาดูกันต่อว่า เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะในวันนี้ เขาคิดถึงคุณแหละนะคะ พลังงานใบนี้ขึ้นมา คิดถึงช่วงวันวานดีๆ ที่มีร่วมกัน คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงช่วงที่แบบได้อยู่ด้วยกัน ได้คุยกัน ช่วงที่มีความสุข ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ เขาพร้อมที่จะปกป้องรักษาความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่า เขามีความกล้า เขามีความแข็งแกร่ง อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกจิตใจของเขาก็ได้นะ ที่มันแบบ มีความกล้าที่จะรัก มีความรู้สึกที่อยากจะปกป้อง ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความฮึดสู้อยากจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า ไม่ชัดเจนอะ เขาทำตัวลึกลับซับซ้อนกับคุณไหมนะคะ เนี่ยตอนนี้มันมีการตรึกตรองเกิดขึ้นในใจเขา มีการได้ทบทวนนะคะ ได้คำตอบอะไรบางอย่างในใจเขาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ อุ๊ย เขาอยากมี relationship กับคุณน่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอยู่เคียงข้างเขานะคะ หรือนั่นหมายความว่าเนี่ยเขาอยากไปต่อในความรักครั้งนี้ เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะ อยากปกป้อง อยากแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าปัญหาเกิดขึ้นจากฝั่งเขานะคะ เขาพร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็จัดการนะ เนี่ยเขาอยากปกป้องความรักครั้งนี้นะคะ คุณดูดีเหลือเกินนะคะในสายตาเขา คุณดูมีออร่า มีความ สวย ดูเฉิดฉาย ดูมีสง่า ดูมีราศีนะคะ หรือเขาหลงใหลในความเป็นคุณนะคะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ คุณคู่ควรกับสิ่งดีงาม คุณคู่ควรกับ การได้รับ ความเอาใจใส่นะคะ เหมือนเขาได้เรียนรู้นะคะ เขาได้เรียนรู้ เขาได้เข้าใจตัวเอง เขารู้แล้วว่าเขา ควรทำอย่างไรในความรักครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกมีพลัง มีกำลังใจ เขารู้สึกมีไฟ กับการที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ เขามีความพร้อมนะ เขาพร้อมอย่างมากมายนะคะ ที่จะแบบมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย เขาพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะดูแลหัวใจของคุณนะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามาก เขาหลงใหลคุณมากเลยนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครนะคะ คุณเป็นคนที่ดูอุดมสมบูรณ์เนาะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เขาหลงใหลในความเป็นคุณมากๆ นี่คือข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ อุ๊ย ไพ่จะตก เขาอยากให้คุณมีความสุขนะคะ ในสายตาเขาอะคุณดูเย้ายวนใจ คุณดูสงบ คุณดูปลอดภัยนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึก เขารู้สึกว่าคุณมีความจริงใจ ดูใจดี ดูอ่อนโยนนะคะ เขามองคุณด้วยสายตาที่หลงไหล ในความเป็นคุณมากๆ เขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจนะคะ คุณคือ พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขา ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนใดๆก็ตามนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาได้คำตอบนะคะ ได้ความชัดเจนในใจเขาแล้วนะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะ เขาต้องทำยังไงในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาน่าจะมีกำแพง มีการปิดกั้น ตัวเองออกจากความรักนะคะ หรือมีความกลัว นะ เนี่ยเหมือนเขากักขังหรือตัวเองนะคะ เอาไว้ในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย หรือเขาติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่เขาเคยกลัว เขาอาจจะ รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรัก หรือเขามีกำแพงนะ คนคนนี้ แต่พอมาเจอคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณคือ ความสดใสของเขา คุณคือความสุขนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ย กล้าที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของความรัก กล้าที่จะไปต่อ คุณทำให้หัวใจของเขากลับมา สดชื่นนะคะ มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเหมือนเขาอยากที่จะปรับจูนกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ คุณมีผลต่อใจเขามากเลยนะ คนคนนี้อาจจะแบบ มีความเป็นศิลปินนะ ชอบร้องเพลงเล่นดนตรีหรือเปล่านะคะ เขาอยากทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ คุณเหมือนเป็น คนที่แบบทำให้เขาได้เรียนรู้ ทำให้เขาได้เติบโต คุณทำให้เขาเข้าใจความรักมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณเป็น กำลังใจ อุ๊ย เสียงจะหาย คุณเป็น กำลังใจที่ดีสำหรับเขานะคะ คุณทำให้เขาสงบ คุณทำให้เขา มีแรงผลักดันนะคะ คุณทำให้เขาได้เรียนรู้อย่างที่นกบอกว่า คุณทำให้เขาเติบโตขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ ไม่กล้าที่จะยอมรับ หัวใจตัวเอง ไม่กล้าที่จะ เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่คุณทำให้เขา เติบโตขึ้น กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น เขาคิดมากมายเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน คุณก็สำคัญกับเขาเสมอ เขาฝันถึงคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ มั่นคง มีความสุข แล้วก็สวยงามนะคะ อยากทำให้ความรักครั้งนี้มันเติบโต แล้วก็แข็งแรง ยั่งยืน คุณอาจจะมาถามถึงคนเก่าก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนนะ ถ้าเป็นคนเก่า คุณก็คือยังเป็นความสุขของเขา เขาอยากที่จะกลับมาแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมความรักครั้งนี้ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ทำให้มันดีกว่าเดิมนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ หัวใจของเขาเคยแหลกสลาย หรือว่าเขาเคยมีความกลัว ความไม่ปลอดภัยที่จะรักนะคะ อาจจะด้วยอดีตที่เขาเคยเจอมา แต่คุณน่ะทำให้เขาอะ กล้าเปิดหัวใจที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณทำให้เขาอยากที่จะมีครอบครัวหรือว่า คอมมิตเมนต์ นั่นเองนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข มีความสบายใจนะคะ คุณมีความน่ารักอ่อนโยน เขามีความสุขที่ได้อยู่กับคุณนะคะ มาดูข้อความเพิ่มเติมเนาะที่เขาอยากจะบอกคุณ ประโยคข้อความเพิ่มเติม จากเขานะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เธอทำให้ฉันรู้จักกับคำว่ารัก ว้าว ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะปรับความเข้าใจกันนะคะ ฉันเบื่ออีโก้ตัวเองที่ทำให้เสียเธอไป ห่างกันสักพักเพื่อได้รู้หัวใจตัวเอง ฉันพยายามตัดใจแต่ทำไม่ได้นะคะ บางท่านบางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ห่างกันเนาะ เธอดีที่สุดสำหรับฉัน เรามาเริ่มต้นความรักของเราอีกครั้งนะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด อยากเรียกเธอที่รัก เธอคือคนที่ฉันรอคอยมาเสมอ อีกใบหนึ่งเนาะ ฉันจะเป็นคนที่ดีพอกับเธอในสักวัน แล้วใต้สำรับล่ะคะคืออะไร ฉันเจ็บปวดกับการไม่มีเธอนะคะ นี่ก็เป็นข้อความจากเขาที่อยากจะบอกคุณในวันนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่นะในคลิปถัดไปไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ